ลุงพลเนี่ยไม่ใช่คนที่ความรู้สึกช้าหรอกนะครับ หลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าลุงพลเนี่ยเจอเครื่องดักฟังตั้งแต่ 5 พฤศจิกายนนะครับปี 63 แต่ว่าทำไมเพิ่งมาเตะกล่องในเดือนธันวานะครับ ผ่านไปตั้งประมาณ 1 เดือนเนี่ยทำไมเพิ่งจะมีความรู้สึกช้านะครับ หลายคนเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วก็ตั้งคำถามแบบนั้นนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเนี่ยครับที่ลุงพลเนี่ยไปเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็พบอุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับลุงพลก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเครื่องดักฟังนะฮะก็ไปเจอมันอยู่ใต้เครื่องเสียงนะครับ ตรงช่องเก็บของนะครับลุงพลก็สงสัยว่ามันคืออะไรอยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือเครื่องดักฟังนะฮะเมื่อไม่รู้เนี่ยครับลุงพลก็หวังดีนะครับ เป็นคนซื่อเนี่ยนะครับเขาก็หวังดี ลุงพลก็คิดว่า เอ๊ะใครเนี่ยมาลืมของไว้ในรถลุงพลหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นของคนนู้นคนนี้คนนั้นไหมนะครับลุงพลก็คิดอย่างนี้ไงนะฮะแล้วก็เอาเจ้าเครื่องดักฟังเนี่ยนะครับ ซึ่งลุงพลก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรนะครับ ก็เอาไปเก็บไว้นะครับ ตอนแรกเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็น power bank หรือเปล่า หรือว่าเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์ของใคร ใครลืมไว้ในรถนะครับ ก็เตรียมที่จะเอาไปคืนเจ้าของนะครับ เก็บไว้อย่างดิบดีนะครับ เพราะว่าลุงพลเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันคือเครื่องดักฟังนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะให้โมโหตั้งแต่ 5 พฤศจิกายนเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าลุงพลเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องดักฟังนะครับ ถ้ารู้ตั้งแต่ 5 พฤศจิกาเนี่ยลุงพลก็โมโหตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ แต่นี่ลุงพลเขาไม่รู้ลุงพลไม่เคยเห็นนะครับ เครื่องดักฟังมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีการเอาเครื่องดักฟังเนี่ยมาใส่ไว้ในรถลุงพลนะครับ ลุงพลก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาทำแบบนั้นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงพลจะมาโมโหในเดือนธันวาเนี่ยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าลุงพลเขารู้ตั้งแต่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 5 พฤศจิกาเนี่ยลุงพลไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเครื่องดักฟัง ดังนั้นจะให้โมโหเลยอ่ะไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยที่ลุงพลเก็บไว้นานนานนานเนี่ยครับเพื่อที่รอเจ้าของจะมาเอาคืนเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของก็ไม่มาเอาสักทีนะครับ ไม่มีใครมาบอกเลยนะฮะว่าลืมของอะไรไว้ในรถลุงพล นะก็เลยมีการเอามาสอบถามกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็เอาไว้ทำไมนะฮะจนกระทั่งเนี่ยลุงพลถึงเพิ่งมารู้นะครับในเดือนธันวาคมวันที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะซึ่งมันก็ประมาณ 1 เดือนนะที่ลุงพลเจอนะครับแล้วก็มารู้นะครับช่วงเวลาที่เจอเนี่ยกับถึงวันที่รู้เนี่ยมันผ่านมา 1 เดือนนะครับคือช่วง 1 เดือนเนี่ยลุงพลไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นเครื่องดักฟังนะครับแต่พอมารู้เนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับลุงพลก็เลยโมโห นะครับพอโมโหก็เลยมีการเตะกล่องในเดือนธันวาคมนะครับสรุปนะครับลุงพลเนี่ยตั้งแต่เจอจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยตั้งแต่ 5 พฤศจิกาจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยลุงพลไม่รู้เลยว่ามันเป็นเครื่องดักฟังนะครับพอรู้ในเดือนธันวาคมก็เลยโมโหก็เลยเตะกล่องนะฮะอันนี้ก็อยากให้หลายๆคนเข้าใจนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยลุงพลเขาไม่รู้เลยนะครับถ้าเขารู้เนี่ยถ้าตั้งแต่ 5 พฤศจิกาเนี่ยลุงพลรู้ว่ามันเป็นเครื่องดักฟังเนี่ยลุงพลก็คงจะโมโหกันตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับดังนั้นนะฮะลุงพลไม่ใช่คนที่มีความรู้สึกช้านะครับเพียงแต่ว่าลุงพลไม่รู้เท่านั้นเองนะครับพอรู้ก็เกิดอารมณ์โมโหในเดือนธันวาคมนั่นเองครับ